แม่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมคุณแม่ปัจจุบันนี้อายุ75เริ่มปวดเข่ามาเมื่อไหร่ฮะ
ประมาณสัก10 ปีจะได้แล้วมั้งเนี่ย
10 กว่าปีนี้ที่ได้มานะฮะที่ปวดเข่าเนี่ยนะฮะมันปวดรุนแรงยังไงบ้างฮะอาการเป็นยังไงบ้างฮะ ใกล้ๆฮะ
<coughs> วันแรกที่มันปวดรุนแรงนั่งถอนหญ้าอยู่งอเข่าอย่างนั้นนะ
ครับ
มาต่ำๆหน่อยแล้วก็นั่งงอเข่าอุ้ยมันปวดขึ้นมานะปวดมากเลยปวดอยู่ไม่ได้ต้องทิ้งหมดเลยอะไรอุปกรณ์แถวนั้นทิ้งเลยให้ลูกพาไปหาหมอ
อืม อ่าฮะ ครับ
ไปเขาก็ไปฉายเอ็กซเรย์
ครับ
เขาบอกว่าข้อเข่านี่มันอะไรนะ มันเป็นหินปูนเนื้ออะไรนะเกาะเต็มมันปวดแล้วเขาก็
หมอบอกว่าข้อเข่ามีหินปูนเกาะ
เกาะแล้วเขาก็ ฉีดยาอะไรลงไปนะเป็นน้ำอะไรลงไปเข็มละ5,000นั่นนะใส่ไปนี่
ครับ
แล้วก็ประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็นัดอีกให้ไปฉีดอีกเข็มหนึ่งข้างเดียวเนี่ยเป็น2
อ๋อ ครับ
เข็มเข็มละ5,000
มีเป็นสองข้างเวลาตอนเจ็บเจ็บสองข้างมาฮะ
แล้ว พออยู่มาอีกไม่เท่าไหร่เจ็บอีกข้างเลยเจ็บหมดทั้งสองข้างเลย
อ๋อ ฉีดไปทั้งหมดกี่เข็มด้วยกันฮะ
ฉีดแค่2 เข็มทีนี้กะจะไปผ่าตัด
เปลี่ยนข้อเข่า
จะเปลี่ยนข้อเข่า อยู่มานานนู้นนั้น
คือหมอบอกเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อมเขาจะให้เราดูเพราะว่าคุณยายดูนะเขาเอาที่เอ็กซเรย์ไว้นั่นเขาขยายให้ดูดูอุ้ยอย่าดูไม่อยากดูมันจะห่างๆกันอย่างนั้นเป็นขอบรอบเข่านี่
ครับ อ๋ออ่าฮะก็คือ
บอกก็ไม่อยากดู
มันเป็นกระดูกสองท่อนใช่ไหมอาจารย์ครับเวลาที่มันเสื่อมออกมันจะทางห่างออก
อันที่เสื่อมมันเป็นกระดูกอ่อนนะคะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่ากระดูกอ่อนนี้มันทำหน้าที่เหมือนกับเป็นฟองน้ำเป็นฉนวนไม่ให้กระดูกสองอันมาชนกัน
อืม ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราขยับขยับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบีบน้ำออก
อืม
แล้วก็เวลาเรากลับมามันก็จะอุ้มน้ำเข้ามาเหมือนเดิมคือมันทำหน้าที่ไม่ให้กระดูกมาชนกันนะคะ
ครับ มันชนกันอ่าฮะ
แต่ถ้ามันเสื่อมไปเนี่ยช่องนี้มันจะแคบลงแคบลงแคบลง
อ๋อ
กระดูกจะเข้ามาชิดกันค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะก็แสดงว่าการฉีดน้ำที่คุณหมอฉีดเข้าไป
ค่ะเข้าใจว่าเป็นแบบสารที่ไปช่วยการหล่อลื่น
หล่อลื่นข้อ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วคุณหมอบอกไงฮะต้องผ่าตัด
คุณหมอบอกว่าถ้าทนได้ก็ไม่ต้องผ่าก็ได้คุณยายแต่ถ้าคุณยายทนไม่ได้ก็จะผ่าให้จะเปลี่ยนให้ว่างั้นนี่มันเขาบอกว่ามันต้องนานหน่อยแล้วมันจะต้องคอยคิวว่างี้
อืม ต้องคอยคิว
นี่ยายก็กะว่าคอยก็ไม่ว่าแหละเขานัด3 เดือน2 เดือนให้ไปนะเอ้าคุณยายผ่าแน่ไหมคราวนี้
อืม
เอ๊ะทีนี้ทานยาไอ้นี่เข้าไปก็ชักเงียบๆว่าไงคุณยายจะผ่าไหม
เดี๋ยว
จะไหม
ตอนที่นัดผ่าเนี่ยคุณหมอบอกไหมครับว่าโปรแกรมการผ่าจะผ่าทีละกี่ข้าง
เขาก็ไม่ได้บอกนะผ่าละทีละกี่ข้างเขาไม่ได้พูดนะ
อ่าฮะก็คือจะให้ผ่า
ค่ะ
ก็จะผ่าข้างใดข้างหนึ่งก่อนยังไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะแต่คุณหมอนัดละ
นัดแล้วทีนี้มันไม่ได้คิวสักทีเขาจะนัดแต่ว่าต้องให้คอยคิวว่างี้พูดอย่าง
แกบอกค่าใช้จ่ายไหมฮะ
ไม่ได้บอก เบิกได้
อ๋อเบิกได้เงินภาษีนะฮะ
<laughs> เบิกได้
<laughs> เบิกได้นี่อย่าลืมนะมันเป็นเงินภาษีนะฮะละ
<laughs> เบิกได้ เบิกได้
ก็คือนัดจะผ่าละ ตัดสินใจเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วยังไงฮะใคร
แล้วทีนี้มาพอจะถึงนัดแม่ลูกเขาก็ให้อ้อแล้วเขาให้กินลูกสาวนะ
ครับ
ให้ทานยาไอ้อย่างอะไรนะซอไอ้ขวดสีชมพูนั่นเข้าไป
อ๋อบิมสีชมพูเข้าไป
ค่ะค่ะ
อ่าฮะ
ทานเช้าสองเย็นสองอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ก็มองแล้วก็มันก็เบาๆขึ้นใช่ไหมเบาๆขึ้นก็
เบาๆมันคือมันไม่ปวด
มันไม่ปวดไม่อะไรเท่าไหร่แล้ว
อืม
แต่ก็ทีนี้มันหมดไม่ได้บอกเขาเพราะยาโรงพยาบาลมันมีเยอะใช่ไหมล่ะที่เขาให้มาเสียดายแทนลูกว่าขวดมันก็แพงไม่อยากเอาของเขาไม่บอกเขา
ครับครับ ก็หยุด
ก็หยุดไป ทีนี้อยู่มานานลูกก็ถามว่ายาหมดหรือยังอู้หมดเก่าแล้วว่างั้น
อืม อ๋อแต่ตอนทาน
เขา
รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้น
แต่ตอนหมดไม่ยอมบอก
ไม่ได้บอก
แล้วพอไม่ได้ทานเจ็บไหม
มันก็เดินนั่นๆเขาก็รู้สึกเจ็บๆขึ้นมาแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะเดิมมันจะเจ็บเยอะ
อ่า
แล้วทีนี้ พอเขาให้ทานใหม่ก็ทีนี้ทานติดต่อกันเลยทีนี้
ครับ
ก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนครับก่อนจะไปผ่าตัด
หลังผ่าตัดไม่ได้ผ่าไง ตอน
สรุปแล้วคือไม่ผ่าเลย
ไม่ได้ผ่าเลย
ยังไม่ถึงคิวด้วย
ยังไม่ถึงคิว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าเลย
จะไม่ผ่าแล้วหมอถามว่า เขานัดเราก็ต้องไปถึงว่าเราซาปวดแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
พอไปก็จะผ่าไหมคุณยาย ไม่ผ่าแล้วว่างั้น
ไม่ผ่าแล้ว
ไม่ผ่าแล้ว
แล้วคุณหมอได้เอ็กซเรย์เพิ่มดูอีกรอบไหมฮะทำไมคุณยายไม่ผ่า
ไม่ได้เอ็กซเรย์เอาแต่เก่าให้ดูแล้วอย่างนี้ไม่ผ่าแต่คุณยายเขาจะเอามาขยายให้ดูอีก
อืม
บอกไม่อยากดู <laughs> ไม่อยากมอง
ก็มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้ว
มันไม่เจ็บแล้วเดินได้ตามปกติแล้ว
เดินได้ เดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้แล้ว
โอ้
เมื่อก่อนไม้เท้าอะไรที่ เป็นสี่ขานั่นน่ะเท้าไป
walker นะฮะตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วก็มาใช้ไอ้ที่แบบสระอาอะไรนั่นน่ะจนปวดหมดแขนเนี่ย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาสักอย่างเลยไม่ต้องละ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้สักอย่างละ
ค่ะ
อ่าฮะขึ้นชั้นสามได้
ขึ้นชั้น 3ได้เมื่อก่อนนี่พอจะขึ้นบ้านชั้นหนึ่งนั่นนะไอ้บ้านนั้นหัวเข่ามันจะดังออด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 
อ่า
จะต้องโหนราวบันไดไว้
ครับครับ
ขึ้นได้ที่จะลงแทบไม่ได้นะบ้านอะ
อืมอืม
แล้วพอมาเดี๋ยวนี้ขึ้นตึก3 ชั้นได้สบาย
ครับ
แต่ไอ้เหนื่อยมันต้องเหนื่อยละ75 ปีแต่ไอ้หัวเข่านี่ขึ้นได้
อ๋อ ยังได้อีกเยอะฮะ75เอง <laughs> อาจารย์อภัยครับจากกรณีนี้นี่น่าจะเป็นสันนิษฐานว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
<laughs>
ค่ะ
ไม่ใช่หินปูนเกาะ
หมอบอกไหมคะว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม หรือว่า
เขาก็บอกว่าข้อเข่าเสื่อม
ค่ะมันก็เป็นข้อเข่าเสื่อมแต่มันมีหินปูนเกาะได้ค่ะ
อ๋อร่วมกันใช่ไหมฮะ
นะคะ ค่ะแล้วแต่ค่ะค่ะ
วิธีการรักษาก็คือต้องผ่าตัดอย่างเดียว
เขาก็จะเลาะเอาหินปูนออก
อืม
นะคะ แล้วก็ใส่นีแคปให้ค่ะเปลี่ยนเป็นค่ะ
อืมฮึ ก็เปลี่ยนบริเวณผิวข้อเข่า
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วทำไมการรับประทานบิมเข้าไปถึงช่วยทำให้อาการปวดหายไป อาการออดออดแอดแอดเข่ากรุบกริบกรุบกริบหายไป
เออไม่กบเก็บละ
มันเข้าไปทำยังไงครับอาจารย์ครับ
จริงๆบิมไม่ได้เป็นตัวช่วยโดยตรง
ครับ
บิมนี่ไปคุยกับเม็ดเลือดขาวของคุณพี่เขา
อืม
แล้วก็เม็ดเลือดขาวของพี่เขานี่แหละเป็นตัวเก่ง
อ่าฮะ
ที่ยังมีความสามารถในการทำงานอยู่นะครับ
ครับ
ก็ สาเหตุนะสาเหตุที่เราปวดข้อเข่าเนี่ยหรือก็เป็นว่ากระดูกสองชิ้นมันขัดกันอยู่นะครับเนื่องจากที่อาจารย์นำไพพูดอ่ะกระดูกอ่อนมันเสื่อมไป
ครับ
เนื่องหน่อยมันเมื่อขัดกันเวลาเรา มันขัดกันมันก็ย่อมจะเจ็บนะลองเอากระดูกขัดกันทุกผมว่าเจ็บทุกคนอ่ะไม่ว่ามันอยู่ส่วนไหนนะครับ
อ่า ครับ อืม
แล้วมันเสื่อมมากๆเมื่อขัดกันมันก็ยิ่งเจ็บมากนะครับ
ครับ
วิธีการที่จะไม่ให้เจ็บก็คือต้องเอาไอ้ที่มีกระดูกอ่อนเนี่ย ไอ้ที่อาจารย์พูดถึงฟองน้ำเนี่ยกลับเข้าไปใหม่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการผ่าตัดก็จะทำตรงนั้น
อ่า ครับ อ่าฮะ
ทีนี้ ไอ้แคปซูลบิมของเรามันทำอย่างนั้นได้เชียวหรือจริงๆมันยังทำไม่ได้นะครับสิ่งแรกที่เราทำได้นะฮะแคปซูลของเราทำได้ก็คือว่า
อืม
มันเข้าไป จากการทดสอบนะครับ
ครับ
กิน4แคปซูลต่อวันนะครับเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูล
อืม
เป็นเวลา15วันเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู ภาพที่เราได้ก็คือภาพที่อยู่บนจอทีวีนี่นะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่า มีการลดลงของตัวที่เราเรียกว่า TNF alpha นะฮะแล้วก็มีของ TNF2 ของโทษ interleukin 6นะครับ IL6 นะครับที่ชี้
ครับ
ลูกศรที่2แล้วก็ลูกศรที่3 คือ
อืม
interleukin 17 นะครับ
ครับ
ใน เชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่าทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ มีการทำลายเนื้อเยื่อของตัวเอง เพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม ครับ
นะครับ ในคนที่มีอาการอย่างเนี้ยอย่างคุณพี่เขาอะก็เป็นเพราะว่ามันมีสาร3ตัวเนี่ยมันเยอะไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้เม็ดเลือดขาวไปสั่งให้มีการหลั่งมันลดลงมานะครับซึ่งจากการที่เราใช้4เม็ดต่อวันแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาว
น้อยลง อืม
ในคนปกติมันลดลงมาอย่างเนี้ย
ครับ
นะครับถ้าคนที่มีสูงๆมันยิ่งลดลงมาให้เห็นชัดเจนใหญ่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อมันลดลงอาการ
อืม
ที่ทำลายตัวเองเนี่ยทำลายเนื้อเยื่อตัวเองเนี่ย
ครับ
จนทำให้เกิดอาการอักเสบเนี่ยมันก็ลดลง นะครับลดลงเราก็ไม่ปวด
อ่าฮะ
เราก็เริ่มจะไม่ปวดนะครับแล้วก็นี่คือวันที่ 15ทุกรายที่กิน4แคปซูลต่อวันวันที่15จะสังเกตเห็น
ครับ เห็นผลเลย
อาการมากหรือน้อย
อืม
ถ้าคนที่เป็นมากๆเราก็ได้แก่ทุเราแต่ถ้าคนเป็นน้อยๆวันที่15น่าจะหายไปเลย
ครับ เออ
นะครับแล้วถามว่า แล้วถ้าหากว่ามันกินไปเรื่อยๆ
ต่อเนื่องไป
หากหยุดต่อเนื่องไปมันจะมีปัญหาไหม
ครับ
หยุดกินได้ไหม แน่นอนครับเรามีภาวะที่ผิดปกติในเวลาความพยายามในการสร้างสารตัวนี้มากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่า
อืม
ร่วมถอย กินให้น้อยลงน้อยลงนะครับ
อ๋อพอหาย
รอให้มันครับแล้วแต่ว่าในช่วงจังหวะเนี้ยมันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นด้วย เราต้องค่อยๆลดลง
ครับ
นะครับค่อยๆลดลงแล้วเราก็พบว่าคนที่ไม่ได้ใช้แล้ว
อืม
เขาก็ไม่เห็นต้องกลับไปผ่าเข่าเลยนะครับสาเหตุนะฮะสาเหตุก็เพราะว่าในระหว่างที่มันค่อยๆเราค่อยๆลดตัวนี้ลงนี่นะครับ
ครับ อืม
สารพืชที่เราใส่เข้าไป
ครับ
เราใส่อะไรนะฮะถั่วเหลือง
เหลืองงาดำ
งาดำ ฝรั่ง
บัวบก
บัวบกมังคุด
ครับ
สิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันมีคุณสมบัติในตามชีวะตามเชิงเคมีนะครับ
อืม
ในการสร้างกระดูกอ่อน
อ๋อ
นะฮะ
อ่าฮะ
เมื่อทั้ง5ตัวมีการสร้างกระดูกอ่อนแล้วมันร่วมด้วยช่วยกันสร้างมันก็เร็วนะ
ครับ
เพราะในระหว่างที่เราแก้อาการปวดนะฮะมันก็มีการสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้น2เดือน3เดือนถ้าเมื่อกี้คุณพี่บอกว่า เขาเอาเอ็กซเรย์ให้ดู
ครับ
ผมอยากจะให้ไปเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่ง
กลับไปลองเอ็กซเรย์อีกทีหนึ่งเออ
ไปเอ็กซเรย์ครั้งหนึ่งเราจะพบว่าระหว่างข้อเข่าเนี่ยจากการที่มีชิดติดกันเนี่ยมันอาจจะมีอะไรอยู่ระหว่าง2ชั้นนั่นแล้วนะครับ
อ๋อ
มันก็เกิดขึ้นจากการที่มีการสร้างกระดูกอ่อนหรือที่เรียกว่า cartilage เกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณพี่ขึ้นชั้น3ได้ถ้าทานต่อไปเรื่อยๆอาจจะขึ้นชั้น9ได้
ครับ นี
<laughs> แต่ว่า
่ แต่ก็คือคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นด้วย
คือ ครับแต่แน่ๆครับคือคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็ได้ยินว่าขึ้นไปชั้น3แล้วยังไปเก็บกวาดบ้านข้างบนอีก
กวาดถูบันได
กวาดถูบ้าน
โอ้โห
ครับ ก็ครับ
อ่ะ
ก็ผมอยากเรียนว่าเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเองผมเดินอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่
ครับ
ก็มีคนเข้ามาทัก
อืม
โอ้ดร.บิมดร.บิม
<laughs>
<laughs> ก็บอกว่าแล้วก็บอกว่า เมืองไทยเนี่ยโชคดีนะ
ครับ
ที่มีบิม
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าเขาเป็นอะไรบอกเป็นข้อเข่านี่แหละ
อ๋อทรมานนะฮะ
เรารู้สึกชื่นใจนะผมว่าคนที่มีทรมานจากไอ้ข้อเข่าอักเสบเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ
คือบางคนที่มีปัญหาแล้วผ่าตัดก็ได้นั่นก็เป็นทางเลือกหนึ่งแต่บางคนสิครับมีปัญหาทั้งด้านการเงิน
ครับ
นะครับแล้วก็มีความเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพเพราะว่าพอเวลาผ่าตัดมันต้องใช้เวลาในการพักฟื้น
ครับ ครับ ผมขอเสริมเพียงนิดเดียวนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้เรื่องจากความฉมังของการแสดงฤทธิ์ของมันอ่ะ แล้วมันก็เหมือนกับเป็นผลิตภัณฑ์ที่แก้อาการ
ครับ
นะฮะเมื่อเราแก้อาการหายแล้วหรือดีขึ้นแล้วพยายามถอย
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปลดอาการเหล่านี้มันเหมือนกับถ้าหากมันลดมากไปมันก็เหมือนกัน ลดภูมิต้านทานในร่างกายด้วยเพราะฉะนั้นก็ถอยออกมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่ง
อืม
สามารถที่จะสร้างมวลกระดูก
ครับ
ขณะเดียวกันก็สร้างภูมิต้านทานให้กับเราได้
ก็คือสูตรสีเขียว
ก็คือสูตรสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นคุณพี่ก็ได้ข่าวว่าใช้ควบคู่กันอยู่ตอนนี้นี่แสดงว่า
ครับ ก็
มีลูกสาวหมอ
อ่ามีความรู้นะฮะ
นะครับมีลูกสาวหมอที่เก่งมากครับ
ครับเอาละครับขอบคุณมากครับ